สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ BMW Series 5 นะฮะ คันนี้เนี่ยผมได้ลองเองกับมือถึงแม้ว่าผมมีความกังวลเรื่อง BM นะครับ แต่ว่าพอเห็นสภาพคันนี้ เห็นไมล์คันนี้แล้วก็ อยากให้พวกคุณตัดสินใจดูเอาว่าจะเอาหรือไม่เอาแล้วกัน ผมจะบอกรายละเอียดกับประสบการณ์ที่ผมได้ร่วมใช้กับเขามา มาดูกัน สำหรับไฟด้านหน้า กระจังหน้าไฟสปอตไลท์เนี่ย อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะมี นี่จมูกเขานะฮะแล้วก็มี รังผึ้งด้านล่าง แล้วก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ 2 จุดนะครับ ถ้าอยากจะให้เก็บนานก็บอกเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็มาดูตรงนี้ ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นของ BMW นะครับ ถึงแม้ว่าวงล้อจะดูมีขนาดใหญ่นะ แต่พอใช้งานจริงๆเนี่ย ไม่มีปัญหากับการขับขี่เลย ขับเคลื่อนได้ดีนะครับ ยังทำความเร็วได้มันสะใจเหมือนเดิมนะ แต่ว่าขอเตือนไว้อย่างก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นรถยุโรปก็ลองศึกษาดูก่อน ไปเล่นรถเบนซ์ก่อนก็ได้ เพราะว่าดูแลง่ายกว่า แต่ถ้าใครบอกว่าใจผมยังเป็น BM อยู่ ก็อยากจะให้ช่วยมาหาเราบ่อยๆหน่อย เวลามีอะไรก็อยากจะให้มาหาเรา เราจะได้พาไปอู่หรือว่าแนะนำได้ถูกหรือว่าเพื่อมีอะไรที่แบบต้องซ่อมโดยกระทันหันจะได้ดูแลได้นะครับ มาดูกันต่อ ทรงดีมากนะฮะ อันนี้มันเป็นรถที่ยุคผมตอนอยู่มหาลัยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นราคาหลายล้านมาก ตอนนี้ราคาเขาก็ drop ลงมาแล้วนะครับ ก็สามารถจับต้องได้แค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ มาดูกันต่อ สีขาวนวลเลย แล้วก็ สำหรับคันนี้เนี่ยท้ายไม่มีห้อย ด้านหลังเนี่ยผมชอบเรียกว่าปีกนกอินทรีไม่รู้ทำไม นะครับ 520D นะครับ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน นี่ก็เหมือนกันไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในรถยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะ ให้คุณดูกันสดๆเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องพูดอีกรอบหนึ่งอันนี้แผงประตูนะ แล้วก็มีม่านนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนไม่มีเลย ลายไม้ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงา ไม่มีทะลุเลยนะ แม้กระทั่งน้องมุกดูดิ อันนี้เดิมๆเลยนะ อันนี้เนี่ยได้ปี 2010 แล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดง ออกป้ายแดงจากห้างมาเลย ผ่อนประมาณ 7,000 กว่านะครับ แล้วโชคดีตรงไหนรู้ปะ ได้เครื่องดีเซล อันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับจำไว้นะว่าตอนนี้ รถยุโรปเครื่องดีเซลมีมูลค่าสูงมากหายากมาก นะครับ เพราะว่าผลิตมาจำนวนน้อยนะในยุคก่อนๆนะครับ เพราะเขายังไม่ยอมรับกัน บอกคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าสะอาดไม่มีขาดเลยนะครับ ขนาดยังไม่ตกแต่งมา มาดูด้านนี้กัน คอนโซลหน้านะ ได้ข่าวว่าไมล์แค่ 50,000 กว่าเท่านั้นเองน้องมุก เป๊ะมากเลย นะแผงประตู ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไมล์นี่ 58,000 ที่ใส่แก้วน้ำ แล้วก็สามารถเล่นเกียร์สปอร์ตต่างๆได้ตรงนี้ มีโหมด manual โหมดสปอร์ตเล่นได้จากตรงนี้นะครับ ชอบตรงที่รถมือเดียวป้ายแดงเนี่ยแหละ เพราะว่า ใช้งานมาน้อยนะครับ แล้วต่อให้มือเดียวป้ายแดงแต่ไมล์แสนสองแสนผมก็ยังเอานะครับ อันนี้ไมล์58,000ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องที่ยังไม่ทำความสะอาดกัน นี่ครับ ฝาดำเมี่ยมนะ เครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์บ่งบอกสีนะสติกเกอร์เดิมๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็คานอันนี้เริ่มจากคานหน้า ไม่มีชนไม่มีชน เดิมๆเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามีฝุ่นอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานนะ เดิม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  เดิมเลยนะ โอเคนะ แล้วก็มาตรงนี้ ไม่มีอันนี้คือน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีขยับเดิม เดิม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  นะครับ แล้วก็มุกลองไปไล่ดูฝั่งนู้น โอเคนะ ค่า 457,000 บาทเท่านั้น 457 ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ย มาที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ มาลองขับได้ แล้วคุณจะติดใจแต่ผมไม่สนแล้วเดี๋ยวนี้ เอาขึ้นไปส่งได้เลย มือเดียวป้ายแดงไม่50,000 กว่า ผมขับเองแล้ว โคตรมันเลย นะแล้วก็ใครที่อยากจะ turn ก็ turn ได้นะครับ แล้วก็ add มาเลยที่ @DD34 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ